นี่แฟนผมเองครับ สวยไหมครับพี่
หนูขอไลน์พี่หน่อยได้ไหมคะ ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรอ่ะ จะได้โทรปรึกษาพี่โดยตรง
อ้าวมากันแล้วเหรอ
สวัสดีครับพี่ฟู่
สวัสดีครับ
นี่แฟนผมเองครับ สวยไหมครับพี่
สวัสดีค่ะพี่ฟู
สวัสดีครับ เชิญนั่งก่อนสิ
พี่ฟู่ครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปรับสายก่อนนะครับ
ตามสบายเลย
เออ พี่ฟูคะ คือ คือว่า
มีอะไรหรือเปล่า
หนูขอไลน์พี่หน่อยได้ไหมคะ ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรอ่ะ จะได้โทรปรึกษาพี่โดยตรง
ได้สิ
งั้นขอสแกนนะคะ
พี่ฟู่ครับ พอดีผมมีธุระด่วนต้องรีบไป วันหลังผมค่อยนัดพี่ใหม่นะครับ
ได้สิ ไปทำธุระเถอะไป
ไปกับคุณ พี่ฟู่ มีอะไรหรือเปล่าครับ ผมถามพี่ในโทรศัพท์พี่ก็ไม่ตอบ
ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่อยากจะคุยด้วยนิดหน่อยนะ เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะยังคบอยู่ไหม
ก็ครบอยู่นะพี่
เมียเองแต่งงานกับเองมาก็10 กว่าปีละ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ดูแลคนที่บ้านได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเด็กๆหรือคนแก่ แต่เองกลับมาทำเรื่องแบบนี้
โถพี่ ที่ผมแต่งเมียเข้ามา ก็เพื่อดูแลทุกคนในบ้านอยู่แล้วไม่ใช่เหรอพี่
เองคิดเหรอ ว่าเด็กคนนั้นน่ะ เขาจะดูแลคนที่บ้าน และดูแลเองได้เหมือนเมียของเอง
แน่ใจสิพี่ เธออะ ทั้งสวยทั้งเอาใจเก่ง แถมมีเซอร์ไพรส์ผมตลอดเวลา ที่สำคัญนะพี่ เธอไม่เห็นแก่เงินด้วย ไม่เหมือนเมียที่บ้าน ทั้งโทรม ขี้บ่น จู้จี้จุกจิก น่ารำคาญ
เองอย่าเพิ่งตัดสินว่าใครดีกว่าใคร เองลองโทรหาเขาทั้งสองคนดูสิ แล้วบอกว่า ตอนนี้เองเมามาก กลับบ้านไม่ได้ ดูซิว่าใครจะมารับเอง
ได้เลยพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลซี ตอนนี้ผมเมามากอะ คุณช่วยมารับผมหน่อยได้ไหม
ฮัลโหล ฮัลโหลอะไรนะ ฮัลโหลไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้ยิน น่ารำคาญจริง
เองลองโทรหาเมียเองดูสิ แพน ไอ้ม่อนมันเมามากอยู่บ้านพี่เนี่ยมารับมันหน่อยสิ
ค่ะพี่ หนูจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เองดูข้อความนี้ เด็กเองอ่ะเป็นคนส่งมาให้พี่ พี่จะบอกอะไรให้นะ ผู้หญิงแบบนี้อ่ะ ก็เหมือนดอกไม้ริมทาง สวย แต่มีพิษ ไม่เหมือนคนที่อยู่ที่บ้าน ก็เหมือนใบชา ไม่หวาน แต่มันมีคุณค่าและประโยชน์ของมัน
นี่คุณเมาอีกแล้วเหรอ ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าอย่าดื่มเยอะกระเพาะคุณไม่ดีดื่มเยอะไม่ได้ พี่ฟู่คะ ต้องขอโทษแทนพี่ม่อนด้วยนะคะ
แพน พี่ขอโทษนะ จริงๆแล้วอ่ะพี่ไม่ได้เมาหรอก พี่แค่อยากลองใจแพนอ่ะ
พี่นี่มันบ้าจริงๆเลย ไปค่ะ กลับบ้านกัน